ตายซะ หมาบันมาเอง ขอต้อนรับเข้าสู่เกม เจ็ดบาปหรือ The Seven Deadly Sins Grand Cross กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่ใช้ในการตีบอสแดง เพื่อที่เราจะสามารถฟาร์มเขาเพื่อปลดล็อกเลเวล หกสิบห้า ของตัวละคร การที่เราปลดเลเวลของตัวละครถึง หกสิบห้า แน่นอนฮะความแข็งแกร่งของตัวละครเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น ระดับพลังก็จะสูงมากขึ้นหลักๆเลยก็คือเราจะได้พวกพลังโจมตี พลังป้องกันพลังชีวิตแล้วแต่ตัวละครนั้นๆ ซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างตัวละครที่ปลดล็อกเลเวล หกสิบห้า มาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นตัวละครที่ยังไม่ปลดล็อกเลเวล หกสิบห้า นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ใช้วัตถุดิบเท่านี้นะครับ หลักๆเลยก็คือเราต้องมีเขาของเทพอสูรสีแดง หรือก็คือบอสแดงที่เรามาตีกันนี่แหละ นอกจากนี้นะครับ ในการที่เราสู้บอสแดงเนี่ย เราจะได้พวกจอกด้วย จอกหรือเลือดอสูรเนี่ยก็จะเอาไว้เพิ่มดาวของตัวละครให้มี ห้า ดาว หก ดาวขึ้นไปนะครับเนี่ยโอ้โห ยิ่งการที่จะทำหกดาวของตัวละครได้นั้นบอกเลยว่าจะค่อนข้างใช้ระยะเวลานานโคตรๆ ถ้าเราไม่ฟาร์มบอสแดงอะนะ <laughs> สำหรับทีมที่ใช้ในการจัดการบอสแดงเนี่ย แต่ละตัวจะมีตำแหน่งในการจัดการอยู่แล้วสำหรับตำแหน่งแรกนะครับก็จะเป็นสาย damage ตำแหน่งที่สองนะครับก็จะเป็นพวกสาย sup สาย ซี ซี ผสมนะ ตำแหน่งที่สามนะครับก็จะเป็นสาย ซี ซี คอยหยุดบอสสำหรับตำแหน่งที่สี่ หรือช่องที่สี่เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เราจะไม่เอาไปลงบอสหรือไปสู้บอสแค่เราจะเอาผลของตัวละคร passive ของเขาเท่านั้นเองอ่าต่อมาเดี๋ยวเราไปแนะนำตัวละครสาย damage ตำแหน่งแรกเลยดีกว่านะครับว่ามีตัวละครไหนน่าปั้นบ้างเผื่อเพื่อนๆไม่มีตัวละครเหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครสาย damage ตัวแรกที่แนะนำให้ปั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวละคร เอส เอส อาร์ ตัวนี้ฮะ Hunter Slayer ตัวนี้จะเป็นธาตุว่องไวนะ แล้วก็โดยรวมตัวละครนี้จะมี skill ที่ค่อนข้างแรง เน้นการโจมตีเป้าเดียวหลักๆ อย่างเช่น skill ที่หนึ่งนะฮะจะสร้าง damage หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย ซึ่งผลของสะบั้นเนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical สองเท่าด้วยกัน ถ้าอัปเกรดสูงสุดนะฮะไปอยู่ที่สามดาวเนี่ยจะสร้าง damage ได้ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายแล้วก็ผลยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยจะสร้าง damage สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย แล้วก็เมื่อเราอัปเกรดไปถึง สอง ดาวหรือ สาม ดาวนะครับ ก็จะได้ผลถอนตั้งท่าของศัตรูหนึ่งรายมาด้วย และยังทำให้ศัตรูใช้ skill ตั้งท่าไม่ได้เป็นเวลา สอง turn อีกต่างหาก ในกรณีที่ skill สาม ดาวนะ ต่อมา skill ท่าไม้ตาย skill นี้จะสร้าง damage ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งตัว และทำให้ศัตรูติดเชื้อเป็นเวลา สอง turn ในส่วนของผลติดเชื้อเนี่ยก็จะระงับความสามารถด้านฟื้นฟูของศัตรูไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังมีในส่วนของ passive หรือเอกลักษณ์ เมื่ออัศวินโจมตีศัตรูไม่มีเกจท่าไม้ตาย จะเพิ่มอัตรา critical สาม เท่าด้วยกันนี่แหละด้วยความที่เขาสร้างความเสียหายแบบรุนแรงและเน้นหนึ่งเป้าเป็นหลัก ก็เลยแนะนำเป็นหนึ่งตัวละครที่สามารถตีบอสแดงได้ดีมากๆ รวมถึงถึงเราปั้นมาแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถเอาไปใช้ในกิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่น พี วี พี หรือฟาร์ม dungeon ได้อีกด้วยนะครับ แต่ฟาร์ม dungeon อาจจะช้าหน่อย แต่บอกเลยว่าถ้าใครมีตัวละครนี้อยู่ปั้นละคุ้มนะครับ งั้นก็ไปต่อตัวละครที่สองกันเลยดีกว่านะฮะที่แนะนำให้ปั้นสาย damage สำหรับตัวละครที่สองเนี่ยจะแนะนำเป็นในส่วนของ ฮอกแอนด์อลิซาเบธซึ่งตัวละครนี้เราสามารถปั้นและตีบอสได้ถึง สอง ตัวละครด้วยกัน แต่จะเป็นบอสในอนาคตที่ยังไม่เข้าใน patch นี้อาจจะต้องรอนานหน่อยสำหรับเอลิซาเบธตัวนี้ก็จะเป็นธาตุพละกำลังธาตุแดงนะ skill ของเขานะครับ skill แรกเนี่ยก็จะสร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับผลปะทะจะไม่สนพลังป้องกันของศัตรูอันนี้เป็นแค่ skill หนึ่งดาว ถ้า skill สองดาว สาม ดาวความแรงก็จะเพิ่มขึ้น ต่อที่ skill ที่สองนะครับ skill ที่ สอง จะสร้าง damage ถึง สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย ถ้า สอง ดาวเนี่ยก็จะบวกผลเข้ามาด้วยนะครับ จะทำให้ศัตรูใช้ skill buff และ debuff ไม่ได้เป็นเวลาหนึ่ง turn ถ้าเป็น skill สาม ดาวนะครับก็จะเป็น สอง turn ด้วยกัน บวกผลถอน effect debuff ของศัตรูหนึ่งราย ส่วนถ้าไม่ตายนะครับก็จะสร้างความเสียหายถึง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี ก็จะสร้าง damage ถึง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี บวกผลถอนตั้งท่าของศัตรูหนึ่งราย หลักๆของอลิซาเบธแดงเนี่ยจะอยู่ที่ passive หรือเอกลักษณ์ เพราะว่าหากตัวละครเขาไม่ได้รับ damage เมื่อเริ่ม turn ถัดไปจะเพิ่ม status พื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่เราตีบอสแดงเนี่ยเราสามารถเก็บ stack ได้เรื่อยๆ โดยที่เราทำการแช่แข็งศัตรูหรือว่าหยุดศัตรูด้วยเหตุผลอื่นๆ อย่างเช่น stun ทำให้ศัตรูกลายเป็นหินอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นการที่เราปั้นตัวนี้ไปตีบอสแดงมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้สูงมากๆ และเป็นหนึ่งตัวละครที่ปั้นได้ง่ายและคุ้มด้วยนะครับ มาต่อที่ตัวละคร damage ตัวละครที่ สาม กันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวละครที่สามเนี่ยจะแนะนำเป็นตัวละครนี้ ตัวละครที่ผมเล่นอยู่นะฮะจอมหาเรื่องบัน บันตัวนี้จะเป็นธาตุว่องไวสีฟ้า skill ของเขาเนี่ยจะใกล้เคียงกับอลิซาเบธแต่จะค่อนข้างโหดกว่า เป็นตัวอวยของผมเองนะครับ skill แรก skill นี้จะสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งตัว บวกผลปะทะ ผลของปะทะเนี่ยจะไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรู ถ้าเป็น สอง ดาว ความแรงก็จะเพิ่มขึ้น สาม ดาว ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน skill ที่สอง skill นี้จะสร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย และลดความเสียหายด้านโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง turn ส่วนถ้า สาม ดาวเนี่ยก็จะลดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มผลเป็น สอง turn ด้วยกันนะครับต่อเลย skill ท่าไม้ตาย skill ท่าไม้ตายถือว่าเป็นหนึ่ง skill ที่ทีเด็ดมากๆนะครับในกรณีที่เราไม่มีตัวละครประสานเนี่ยจะสร้าง damage หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์และลดเกจท่าไม้ตายของศัตรู สาม จุดด้วยกัน แต่ถ้าเราเอาไปคู่กับคิงนะครับก็จะสร้าง damage ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกลดเกจท่าไม้ตายของศัตรูเนี่ยห้าจุดด้วยกัน ตัวนี้ก็เลยเป็นหนึ่งเหตุผลที่เราสามารถเอาไปตีบอสได้ดีมาก บวกทั้งเราก็เอาไปผ่านด่านได้อยู่นะ หรืออาจจะเอาไปสู้บอสตามด่านก็สามารถเอาไปสู้ได้ ส่วนเอกลักษณ์ของเขานะครับ หากอัศวินไม่ได้รับ damage เมื่อเริ่ม turn ถัดไปจะลดความสามารถด้านการโจมตีของศัตรูทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์จำกัด ห้า ครั้ง reset ได้หากได้รับ damage นะครับ ลด สิบห้า สิบห้า ห้า ครั้งก็เท่าไหร่แล้ว โคตรเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครสาย damage ก็แนะนำให้ปั้น หนึ่งใน สาม ตัวละครนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครไหน ถ้ามีสเรเดอร์ก็ให้ปั้นสเรเดอร์ถ้ามีปันก็ให้ปั้นบัน แต่ถ้าไม่มี สอง ตัวละครนี้ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับก็ให้ไปปั้นระดับ เอส อาร์ ก็พออลิซาเบธนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ปั้นง่าย อีกทั้งเราสามารถเอาไปตีบอสในอนาคตได้ด้วย ของที่เหลือเนี่ยเราจะได้ไปลงทีมหลักเพื่อใช้ในการ พี พี หรือว่าไปใช้ในการผ่านด่านต่อไปก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องอุปกรณ์ของสาย damage ทั้ง สาม ตัวนี้นะฮะจะแนะนำเหมือนกันเลย ก็จะแนะนำเซตโจมตี เพราะว่ามันจะหาง่ายในช่วงแรกนะครับ ใส่โจมตี หนึ่ง เซตเราจะเอาพลังโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่เซตป้องกันอีก หนึ่ง เซต เราจะเอาพลังป้องกันเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเออสองเซตนี้ก็เพียงพอแล้ว ต่อไปที่ตำแหน่งที่ สอง กันเลยดีกว่านะครับสำหรับตำแหน่งที่สองเนี่ยเพื่อนๆมีกันทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นหนึ่งตัวละครที่ดีที่สุดจะเป็นสาย sup และสาย ซี ซี ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแข็งเป็นหินได้ ให้ปั้นตัวนี้ยาวๆได้เลยนะครับคิงเพราะว่าเราจะได้กันทุกคนอยู่แล้วตามเนื้อเรื่อง ก่อนหน้านี้เป็นคิงระดับ เอส เอส อาร์ แหละ แต่ตอนนี้เป็นคิงระดับ ยู อาร์ แล้วนะครับ หน้าตาก่อนหน้าของเขาจะเป็นแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วกัน เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับ เป็นระดับ เอส เอส อาร์ สำหรับอุปกรณ์ที่แนะนำเนี่ยจริงๆจะแนะนำเป็นสายป้องกันสายหัวใจหนึ่งเซตเพราะว่าเราจะเอามายืนถึกหน่อย แล้วก็ยืนบวกได้นาน แต่หรือใครจะเล่นเป็นสาย damage ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ผมใส่อุปกรณ์ที่มีไปก่อนอะไรประมาณนั้น ต่อนะครับในส่วนของตำแหน่งที่สามเนี่ยจะแนะนำเป็นสาย ซี ซี เอาไว้หยุดมอน ถึงแม้ว่าคิงเนี่ยจะสามารถหยุดมอนได้ แต่ skill ของเขาต้องมี สอง ดาวก่อน ซึ่งมันอาจจะไม่ออกใน turn นั้น เราก็เลยต้องมีตัวเสริม ซี ซี เข้าไปเพื่อที่จะสามารถหยุดมอนได้แบบแน่นอน ก็ในเกมนี้นะตอนนี้เนี่ยสาย ซี ซี ค่อนข้างมีน้อยนะฮะ ก็เลยจะแนะนำแค่ สอง ตัวละครเท่านั้นตัวแรกนะครับก็จะแนะนำเป็นนี่เลยครับกูสตาฟหลักๆหน้าที่ของกูสตาฟอย่างที่เกิดว่าเป็นสาย ซี ซี ใช่ไหมเราจะใช้แค่ skill ที่ สอง ก็เพียงพอแล้วนะครับ skill ที่ สอง หนึ่ง ดาวเนี่ยสามารถแช่แข็งศัตรูได้แล้วนะเป็นเวลา หนึ่ง turn ส่วน skill อื่นๆ เราแทบไม่ต้องสนใจของเขาเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆปั้นไปแล้วเนี่ยสามารถปั้นถึงระดับ ยู อาร์ ก็ได้ติดทีม พี พี ก็พอทำได้อยู่ แต่ในเรื่อง พี พี เนี่ยเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนึงแล้วกันหน้าที่ของเขาเลยก็คือแช่แข็งด้วย skill ที่ สอง อีกหนึ่งตัวละครนะครับเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่เพิ่งมานั่นก็คือจอมเวทเมอรินสำหรับจอมเวทเมอรินเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนกันนะฮะคอยแช่แข็งศัตรูเพราะว่า skill หนึ่งดาวของเขาเนี่ยก็สามารถแช่แข็งศัตรูได้แล้ว ส่วน skill อื่นๆ ถ้าเราอยากทำ damage ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ไปใส่อุปกรณ์เพิ่มขึ้น แล้วก็ไปอัปเกรดปลดล็อกพวกพาสทรง passive ใส่ item ให้เต็มได้เลย ในส่วนของอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับก็จะแนะนำเป็นอุปกรณ์สายพลังชีวิต พลังชีวิต หนึ่ง เซตพลังป้องกัน หนึ่ง เซตก็จะได้เลือดเยอะขึ้นเกาะถึกๆหน่อย เพราะว่าเราเอามาเป็นสาย ซี ซี ใช่ไหมก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ต้องยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะหลักๆ <laughs> ผมยังไม่มีของปั้นนะฮะ เดี๋ยวผมก็ปั้นขึ้นสู่ ยู อาร์ ฉะนั้นตัวละคร ซี ซี เลือกเอานะครับว่าเราจะใช้กูสตาฟหรือว่าเราจะใช้เมอร์ลินก็ได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนตำแหน่งที่สี่นะครับ ตัวนี้อย่างที่เกริ่นว่าเราจะเอาในส่วนของ passive สำหรับตัวละครที่ให้ passive ที่ดีที่สุดในการตีบอสเนี่ย ก็จะแนะนำเป็นคุณปู่เคนเลยครับ เพราะว่าตัวละครอัศวินด้านหน้าโฟเคนเนี่ยหลังจากที่เราปลดล็อกเอกลักษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีของอัศวินพวกพ้อง สิบเปอร์เซ็นต์ในศึกทำลายล้าง ก็คือบวกผลความเสียหายที่เราสร้างได้แก่บอสเนี่ยแหละให้มากขึ้นนะครับเลยเป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสู้ได้ง่ายมากขึ้นสู้ได้ดีเลยส่วนการสู้บอสจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะว่าหลักการสู้เนี่ยจะเป็นยังไงส่วนเราจะทำยังไงให้บอสเกิดนั้นเราต้องลงสงครามบอสนะครับซึ่งสงครามบอสเนี่ยมันมีแต่ละ map หลาย map นะเนี่ยก็กดดูได้เลยนะครับก็คือหมู่บ้านหนึ่งต่อหนึ่งวันประมาณนั้นแต่เราสามารถช่วยเพื่อนตีได้นะแล้วก็ได้รับของรางวัลด้วยเหมือนกันส่วนจะสู้ระดับไหนแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแต่แนะนำว่าให้ลงอันสุดท้ายก็ได้เพราะว่าเราจะได้เหยือกเลเวลสูงด้วยนะครับมีโอกาสได้ถึงห้าดาวเลยนะ โอเคเราก็เจอเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมหลังจากสู้เสร็จก็จะเป็นประมาณนี้และจากที่เราแนะนำตัวละครมาขนาดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนว่าเราจะลงอันสุดท้ายณปัจจุบันนะครับมันจะมีโอกาส drop จอกห้าอย่างที่เกิดเนาะจะทำให้เราเนี่ยสามารถอัปเกรดเพิ่มดาวของตัวละครไปได้อีกโอเคไปฮะลุยกันเลย ในการลงแบบนี้อย่างที่เกิดว่าเราสามารถชวนเพื่อนได้หรือว่าเราจะรับจากเพื่อนเอาก็ได้ในการชวนเพื่อนนะครับเราก็เลือกหัวข้อนี้เลือกเพื่อนที่ on อยู่นะครับแล้วก็กดเชิญมาหรือว่าเราจะเลือก เอ ไอ ของเพื่อนที่เรามีอยู่ก็ได้นะอยู่ที่ว่าเราจะเอาคนไหนเราก็เชิญมาก่อนก็ได้นะครับแล้วเวลานั้นค่อยไล่ออกจากทีม อ่าดูก่อนว่าเขามีตัวละครไหนบ้างเออถ้ามีตัวละครโหดเราก็จัดไปตัวละครแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะมีสเลเดอร์ด้วยส่วนตัวละครของผมนะครับก็ประมาณนี้ฮะอ่ามีพลังน้อยหน่อยแต่เรากินอาหารช่วยเสริมก็ได้หรือว่าไม่ต้องกินก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่นะ สำหรับในการต่อสู้บอสแดงนะครับ หลักสำคัญจะอยู่ที่ เราจะทำยังไงให้เขาไม่โจมตีเรา ถ้าเขาโจมตีเราเนี่ยเราอาจจะจุกตายได้นะ ปึ๊บ จริงๆพลังทีมรวมถ้าเรามีสถานะแช่แข็งนะ แค่แสนสี่ก็สู้ไหวแล้วนะครับ นี่ การที่เราใช้ skill ซี ซี เนี่ยให้ใช้หลังที่สุดนะเพราะว่าถ้าเราใช้ก่อนเนี่ยไอ้พวกสถานะแช่แข็งหรือว่ากลายเป็นหินเนี่ยมันจะถูกลบล้างนะครับ ฉะนั้นต้องเอาไว้ช่องสุดท้าย เวลานั้นถ้าเราจะลงบอสกับเพื่อนเนี่ยก็คุยกันให้ดีๆก่อน ดูบันฮะ skill level หนึ่งนะครับตีเท่านี้ก็ได้อยู่ โอเคผมก็มีแช่แข็งมีสาบ งั้นเดี๋ยวเราเคลียร์ skill ที่ไม่ได้ใช้ไปก่อนละกัน ปึ๊บ อ่าแล้วก็ใช้ skill แช่แข็งไปฮะ บอสแดงถ้าเป็นระดับสามจะมีหัวใจอยู่ที่สามดวงนะครับหรือก็คือเลือดสามหลอด เราต้องค่อยๆตีไปก่อนนะ อืมบันซัดบันซัด โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะ อ่าทำให้ศัตรูกลายเป็นหินเนาะ ปึ๊บ หินไม่จำเป็นต้องใส่สอง turn หรือสามดาวนะครับ ใส่แค่ turn เดียวก็เหลือแล้ว พยายามเลี้ยงไป รอบหน้าเขาน่าจะตายแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะไม่สาบให้เป็นหินหรือแช่แข็งนะฮะ ก็ใส่ skill ไป เคลียร์ skill นี้แล้วก็ อืม อ่ะเคลียร์ skill นี้ครับ ส่วน skill น้ำแข็ง ไม่เอาดีกว่า อ่ะเก็บไว้ก่อนนะฮะ ชืบสลับไป เพราะว่ายังไงเขาก็ตายอยู่แล้วนะ ตาย หัวใจที่สอง ยังโหด <laughs> ยิ่งเขาเกิดใหม่เนี่ยความแรง ในการโจมตีของเขาก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ เรื่องนี้ต้องระวังด้วยนะ ใช้ skill ไปฮะอันไหนที่ไม่โอเคก็ใช้ไปก่อน แล้วก็ ใส่ skill แช่แข็งปิดท้าย สาบหินสาบหินสาบหินแช่แข็งอยู่อย่างเงี้ยแหละ ตัวละครซีซีเอามาเพื่อเท่านี้จริงๆถ้าในกรณีที่เพื่อนในทีมนะครับใช้เมโอริดัส เราก็ดูด้วยนะครับว่าเป็นเมโอริดัสแบบไหนถ้าเป็นเมโอริดัสดมเนี่ย skill ท่าไม่ตายของเขาจะทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงใน turn นั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ skill ซี ซี เลยนะครับ อ่ามันจะได้ประหยัด ซี ซี แต่ ซี ซี ของผมเหลือไง skill มันไม่มี skill อื่นเลยนะฮะ เราจะได้เอามาลง และ skill ปั่นไม่มาเลยนะ โอเค ยิงไปฮะแล้วก็แช่แข็ง ปิดท้าย เลี้ยง turn ไม่จำเป็นต้องคำนึงว่า damage จะสูงเน้นการยืน turn ยาวๆจะดีกว่า เบอร์ลินตีไม่เข้าเลยยังไม่ได้ทำ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ยืด turn เหมือนเดิมนะครับ อืม ปึ๊บ แข็งหินฮะสุดท้าย ปุ้ง สองหมื่นเจ็ด ใช้ skill แบบไม่คิดเนี่ย
ここからはそなたらが私のモ
คือ สาบหินต่อ บอสไม่ต้องตีถ้าตีเนี่ยเราโดนจุกแน่นอนอยู่แล้ว โอเครอบนี้เราก็แช่เหมือนเดิมนะครับ skill นี้ skill นี้แล้วก็แช่แข็งไป เน้น ซี ซี อยู่ท้ายสุดในการตีบอส บอสอีกตัวจะไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยมาแนะนำแล้วกันนะครับ อืม ปาไปก่อน
私に喧嘩を
skill บันไม่มาไง สร้างความเสียหายไม่ได้เลย ก็หวังพึ่งสเลเดอร์ของเขาแล้วกันนะ ของเพื่อนนี่แหละ แข็งไม่แล้ว เคลียร์พวก skill นี้ไปก่อน จึ๊บ แล้วก็แข็งปิดท้ายครับ แต่เขามี skill กลายเป็นหินนะ ถ้าไม่ได้ซีอะไรเราก็สลับ อ่า เพิ่มเลเวลไปก่อนก็ได้นะครับ วางตำแหน่งให้ดี การ์ดมันเหลือ โอเค ปล่อย skill ไป โอ้โห เก็บหินไว้ก่อนดีกว่า <laughs> แข็งธรรมดาไป เมโอริดัสมึนด้วยนะครับ ถ้าจะเอาแบบให้ชัวร์ skill ซี ซี อ่ะต้องมีอย่างน้อยไว้ใช้สักสอง turn กำลังดี เพราะว่าบางทีมันอาจจะเกิดผิดพลาดนะครับ การ์ดไม่ขึ้นมือก็ได้ พี่ปันเราไม่มี skill มาเลยเนี่ย มาแล้วนะครับ แต่เขาน่าจะตายอยู่นะ อืม เสี่ยงไหมเสี่ยงไหม skill level หนึ่งจัดไปเลยแล้วกันนะ เสี่ยง ไม่ตายก็วัด โอเค น่าจะตายอยู่ ปาไป แล้วก็ต่อยปิดฉาก เออต่อยพุง ชีวิตที่สาม เจ้าบอสแดง เพิ่มความโหดและความโกรธมากขึ้น โอเค เราก็ใช้ skill อ่า ยังไงเราก็ต้องใช้ถ้าเราจะทำ damage แล้วก็แช่แข็งนะครับ ปิดท้าย บุ้ม
オイラの力を見せてあげるよ。
ถึงคิงจะสร้างความเสียหายแบบหมู่ แต่มันก็ต้องเป็นหนึ่งตัวละครที่เอามา เพื่อในกรณีที่ ซี ซี หลุดอย่างเงี้ย เรายังฮิวได้เนี่ย ฮิวก็สาบ เมอร์ลินโคตรดีบอกเลย จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ ใส่แข็งไปฮะ สาบสาบ สาบหิน ต่อย ต่อยที่หนึ่ง skill บันไม่ขึ้นมือก็อย่างเงี้ย <laughs> ออกมาแต่ฮิวแต่แข็ง โหแข็งไม่เยอะ อืม อ่ะใช้ skill นี้ไปก่อนนะ แล้วก็เราจะเอาแข็งสองได้ไหม แต่เขามีตันอยู่นะเนี่ยได้อยู่นะครับ อ่ะผสมป่ะ มีแต่การ์ดซีซีอ่ะไม่มีการ์ด damage นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถ ใส่อีโมได้ด้วยนะแสดงสถานะว่าเราใช้ได้ไม่ได้ยังไงก็ไปรับมาด้วยนะ เผื่อในกรณีที่เราไม่ได้คุยกันไม่ได้ Discord กันแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับ แข็งไป ดึงระยะเน้นยาวๆเข้าไว้ วิชาประสาน บุ้ม โคตรเบา
オイラの力を見せてあげるよ。
ตัว damage มีแต่ไม่ได้ผลของของการโจมตี ก็เหมือนทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับ โอเครอบนี้ฮะ โจมตีหน่อยปึ๊บปึ๊บแล้วก็แข็งปิดท้าย อืม แล้วก็ต่อยไปฮะสองดาว ถ้ามีโกเทอร์ร่างแดงมานะบอกเลยว่าโหดมากนะครับ เขาจะช่วยเพิ่มความสามารถของ skill ได้เยอะเลย ผมคิดว่าเขาน่าจะยังไม่ตายนะเนี่ย ผสมไปก่อนแล้วกันฮะ ปึ๊บ ต่อยด้วยท่าไม่ตาย แล้วก็แข็งไป ตายซะ บาบันมาเอง
愚か。
โอเค เขาน่าจะตายด้วยเมโอริทัส เราไม่ต้องแข่งก็ได้นะครับรอบนี้ตีเลยตีตี จะหนักจะเต็มนิดนึงน่าจะตายแล้วล่ะ มึนไป ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เป็นไงฮะหกหมื่นเจ็ด ขนาดไม่มี buff อาร์เธอร์เนี่ยนะ ถ้าเตรียมกันดีๆก็เอาอาร์เธอร์มาสักตัวหนึ่งก็ได้นะช่วยได้เยอะแล้ว นี่ของรางวัลที่เราได้ครับเห็นไหมจอกห้าดาว อะไรจะขนาดนั้นโบนัสหัวห้องและเขาได้เต็มเลยนะครับโอ้โห บึง และนี่แหละก็เป็นแนวทางการสู้บอสแดงนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะในการเลือกใช้อัศวินว่าเราใช้อัศวินแบบไหนดีในการต่อสู้และเราสู้ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย